โอเคฮะ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับน้อง
สวัสดีครับ ผมชื่อก้าวครับ
ครับ อันนี้คือผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ในรุ่นของ Yamaha R15 นะครับ แล้วเป็นยังไงบ้างครับที่ได้ใช้กับ Yamaha R15 คันนี้
ก็ จากที่ใช้มาหมื่นกว่าโลก็แบบ เป็นรถที่คล่องตัวนะครับ ผมว่าเป็นรถที่คล่องตัวมาก
อืม แล้วมันไม่ใหญ่เกินไปเหรอ
มัน ผมว่า มันเหมาะดีกับรถรุ่นประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
การเลี้ยวการอะไรนี่ก็ ผมว่าทำงานได้ดี
อืมอืมอืม แล้วคิดว่าถ้าอย่างเช่นเป็นแบบว่าเรื่องอัตราเร่งอย่างเงี้ยเขาจะขี่ค่อนข้างสนุกไหมครับสำหรับรุ่นนี้
ถ้าขี่โดยการเปิดแบบ VVA ขึ้นผมว่าสนุกมากนะครับ แต่ว่า จะติดที่ว่าแบบ คลัตช์150แบบเกียร์หกมันจะห้อย
ห้อยใช่ไหม
ใช่ครับ อาจจะต้องแบบ ไป remap แล้วก็ทดสเตอร์เอา
remap โพสเตอร์เอาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณโบ๊ท
อืม
หลังจากที่ได้ขี่ R15 คันนี้โดยรวมความรู้สึกที่ได้ใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ
ผมชอบอะประหยัดน้ำมันถังเดียววิ่งยันอยุธยาไปลงในกรุงเทพอีก
เฮ้ย อันนี้คือขี่ทางระยะยาวใช่ไหมฮะ
ใช่ คือผมเติมที่เนี่ยท่าช้างเนี่ยแล้วก็ขี่ลากยาวไปกรุงเทพเลย
อืมอืม
แล้วก็ไปหลงอีกกว่าจะถึงอยุธยาเหลือ 2 ขีดให้ขี่
เอ้ย อ่า แล้วสองขีดได้ขี่
ประหยัดประหยัดประหยัดที่เหี้ยเลย
ประหยัดมากแล้วคือเป็นแบบว่าถ้าอย่างเช่นเราขี่จากจันทร์ไปอยุธยาเนี่ยอัตราเฉลี่ยน้ำมันตอนนั้นนะประมาณ
เออ ไปประมาณ30 โลลิตรโอเคนะไม่เก๊
อ่ะ อ่าโอเคนะ โดยขี่แบบหมดปองไหมหมดปองไหม30 โลลิตร
ยืนพื้น120แต่120รอบมันก็อยู่ที่8-9 พันแล้วนะ
แล้วก็พันแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่า top speed มันความเร็วสุดได้เท่าไหร่
อืม
max speed มัน104ประมาณนี้
ลอง top speed คันนี้แบบเดี่ยวๆนี่วิ่งประมาณเท่าไหร่อ่ะโบ๊ท
ไม่เกิน105ที่ขี่ตอนนู้นนะแต่คือผมว่าขี่เรื่อยๆ120ของผมสบายสบายชิวๆเหมือนคนขี่รถไม่เร็ว
อ่า อ่า แล้ว แล้วขี่แบบยืนพื้นที่กำลังรู้สึกว่ากำลังสบายอย่างเงี้ยคือ
ประมาณ100ถึง120 กำลัง
ร้อยร้อยยี่นี่คือไม่เค้งเกินใช่ไหม
สบาย ใช่
และในส่วนเรื่องเกี่ยวกับอัตราเร่งอ่ะอัตราเร่ง
อัตราเร่งถ้าเปรียบเทียบในคลาส150ด้วยกันหลายๆค่ายนะก็โอเคไม่เก๊ แถมโช้คก็เป็นโช้คหัวกลับช่วงล่างก็ โอเค ในราคา ไม่ถึงแสน
อืม โอ้ถือว่าใช้ได้ฮะแล้วเรื่องเกี่ยวกับความคล่องตัวมันขี่สนุกไหม
ความคล่องตัว ถ้านั่งสบายไม่ได้หมอบจนเกินไป ขี่สนุกไหมในเมืองก็ขี่ได้ไกลๆก็ขี่ได้ มันก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้ รถเอาไว้ขี่ทางไกลด้วยหรือใช้งานด้วย
อืมแล้วถ้าอย่างเช่นเกี่ยวกับระบบเบรกอะถือว่าใช้ได้ไหม
เบรกนี่ดีเลย ถือว่าดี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 มากๆไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเพิ่มเลยระบบเบรก
อืม
อยู่
ถ้าหากเราจะเอารุ่นนี้เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยคิดว่าโอเคไหม
ตัวเริ่มต้นสำหรับผมได้นะ โอเคนะสำหรับพวกมือใหม่น้องๆที่อยากได้ บิ๊กไบค์แต่ไม่มีงบก็เนี่ย R15 เนี่ยตอบโจทย์ ถึงแม้จะไม่ใช่บิ๊กไบค์เถอะแต่ว่า มันก็โอเคอ่ะมันเป็นตัวเริ่มต้น
มันได้ feel อารมณ์เหมือนกันใช่ไหม
ใช่มันก็ไม่ได้เหมือนอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็รูปทรงมันด้วยความที่เป็นรูปทรงสปอร์ตใช่ไหม
อ่า
มันก็สวยอยู่เหมือนกันนะ
โดยรวมก็ถือว่าเป็นรถที่ดีที่สำหรับมือใหม่ก็สามารถขับขี่ได้อย่างสนุก
ใช่
ถือว่าเป็นตัวที่ถ้าเรามาเริ่มต้นสำหรับการขับขี่แนวรถมีคลาสก็ไม่ได้เกินมือ
ใช่ครับมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นอะแต่ว่ามันก็ทำความเร็วได้ในระดับหนึ่งถึงแม้จะแบบ ไม่สูงก็เหอะแต่ผมว่า140นี่ก็ถ้าชนจริงๆก็ตายเหมือนกันนะ
โอ้โหชิบหายแล้วโอเคฮะ
อืมเพราะฉะนั้นขับขี่ปลอดภัยผมว่าน่าจะสำคัญที่สุด
โอเคขอบคุณมากนะครับโบ๊ท
ครับผม
ครับ แล้วส่วนไอ้เจ้าตัว
ครับผม
เนี่ยโดยรวมแบบความรู้สึกในการใช้งานเนี่ยถือว่า โอเคไหม คุ้มค่ากับเสียเงินที่ซื้อไปไหม
ผมว่าคุ้มค่านะครับกับ ราคาคาร์150ซีซีที่ แบบทุกคนก็แบบผมว่าทุกคนก็สามารถเล่นได้ในราคาเท่านี้อะครับ แล้วแบบราคามันก็ไม่ได้สูงมากอะไรมาก
เกินไปของแต่งก็เยอะ
ใช่ของอุ้ยของแต่งเพียบเลย
โอ้โห แล้วถ้ากำลังเครื่อง155เนี่ยคิดว่ามันเบาไปไหม
ผมว่า ผมว่ากำลังลีก็เอ้ยกำลังดีดีกว่าเพราะว่าแบบ มันก็ทุกคนก็รู้แบบมันอยู่ในคลาส150เงี้ยครับ
อ่าฮะ
แบบ กำลังเครื่องพวก อะไรพวกนี้มันก็แบบ ตามซีซีมันอยู่แล้วแต่ผมว่ามันก็ ดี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 ในคลาส150อะครับ
โดยรวมก็ถือว่าเป็นรถที่จับต้องได้ขับขี่สนุกแล้วก็เป็นมิตรต่อผู้ขับขี่
ใช่ครับ
และคิดว่า
ใช่
R15 ตัวเนี้ยถ้าหากเราเอามาขี่เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับใครหลายๆคนคิดว่าเหมาะไหมครับ
ผมว่าเหมาะนะครับ เริ่มต้นที่แบบ ซีซีเล็กก่อนก็ได้ไม่ต้องไปแบบสูงสูง มัน
โอเคฮะ มันก็ถือว่าเป็นรถที่ดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณน้องก้าว แล้วก็เจ้าโบที่อยู่ตรงนู้นนะฮะ ใช่ฮะที่อยู่ตรงอธิบายอยู่ตรงนู้นนะที่มาช่วยอธิบายเกี่ยวกับ Yamaha R15 คันนี้ ซึ่งตามจริงมันก็ถือว่าเป็นรถอีกตัวหนึ่งที่สำหรับใครที่ขับขี่ในช่วงของเริ่มต้นในการขับขี่เนี่ยเราสามารถที่จะลองสัมผัสได้ว่าเอ้ย feel สปอร์ตเป็นยังไงกำลังเครื่องเป็นประมาณไหนขี่ยังไงเป็นตัวเริ่มต้นของการใช้งานในชีวิตประจำวันการท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งการลงสนามตัวนี้ก็จะใช้งบที่ค่อนข้างจะต่ำนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับการได้ซื้อนะครับโอเคฮะขอขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบถ้าชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์แล้วก็แชร์
โอเคฮะให้กับช่อง
Moto Ride Fun ครับ
ครับแค่บิดชีวิตก็สนุก แล้วเจอกันใหม่ครับ
ครับโชคดีครับผม
ฝากปิดกล้องให้หน่อยฮะ
Enjoy
Enjoy ปิดกล้องให้หน่อย โอเค ใช้ได้ครับเรียบร้อยขอบคุณนะครับ
ครับ
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้หน่อย โอเคมา สตาร์ทเครื่องเลย นี่แทน โทษครับ เออใช่แป๊บนึงนะ แล้วของแต่งคันนี้มีอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อของแต่งคันนี้จะมีเป็น จะพูดยังไงเดี๋ยวเป็นฟิล์มแล้วนะเป็นฟิล์ม
ฟิล์มเหรอฮะ
เรือนไม้เนี่ยครับฟิล์มเรือนไม้
เป็นฟิล์มลื่นไหมเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าสีอะไรเหมือนกันแต่
อืม จะช่วยกันรอยให้เนาะ
ใช่ครับกันรอย
มีตรงไหนอีกฮะมีตรงไหนอีก
แล้วก็มี กันรอยถัง
กันรอยถังใช่ไหมฮะ
แล้วก็ จะเป็นอะไรเดีย ชิว
มี ชิลอันนี้ชิลแต่งใช่ไหมฮะเนี่ย
แต่งครับชิวแต่งทรง R6
โอ้ ราคาแพงไหมอะแบบเนี้ย
แล้ว 600กว่าบาทหรือ700กว่าบาทเนี่ยแหละครับซื้อจากร้าน
อ๋อ
OR6D นี่ฮะ
อืมสุดยอดเลยอะ
เผื่อเขาจะมีของมาให้ <laughs> แล้วเป็นน็อตครับผม
สปอน ใช่ไหมฮะ แล้วโอ้โห อ่ะฮะ
น็อตเท
น็อตไทเทน็อตไทเทมีตัวปิด กระจกตัวปิดกระจก
ใช่ครับแต่ว่าเป็น <laughs> ยังไม่ได้
อ๋ออ๋อ
ไอ้นี่เป็นของเดิม
ของเดิมใช่ไหมฮะโอ้ยโลโก้นี้ลดแรงขึ้น 110% แรงจัดแรงจัด โอเคฮะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่อง
ก็จะเป็น สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์เหรอฮะ ทำจากไหนครับเนี่ย
ผมจำชื่อร้านไม่ได้ผมทำในเน็ตนะให้เขาแบบทำให้แล้วก็ให้เขาส่งมา
อันนี้คือมีแบบให้เขาไหมหรือ
ให้เขาคิดแบบให้เองครับ
จริงไหมเนี่ยแปลว่าคันนี้มีคันเดียวในประเทศ
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> ก็จะเป็นหยดน้ำ
โอ้โห อืมอืมอืม
ก็จะ เป็น ตะปูน
ปูน
วันนี้จะเป็นสปูนใช้แล้ว
แตน
แล้วก็เป็นโซ่
โซ่ฮะ
เอ็กลิง
เอ็กลิง
ก็จะเป็นยาง
ยางพิลารี่ฮะสายฟ้า
เชอรี่ ก็จะเป็น
ไทสั้นไทสั้น
ไทสั้นครับ
พับได้ไหม
ต้อง <laughs>
ต้องขัน
หมุนต้องขันเอาครับแล้วก็เป็น
อ๋อ
ไฟท้ายแต่ง
อ๋อนี่ไฟท้ายแต่งเหรอเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยครับ
อืม อ๋อไฟท้ายแต่งว่ะโอ้สวยสวย อ๋อไฟท้ายในตัวเนาะไฟเลี้ยวในตัว
ใช่ครับ ของแต่งก็จะมีประมาณเนี้ยแบบแต่งไม่ได้เยอะมาก
โอเคฮะขอบคุณมากครับก้าว
ครับ